สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะคะสำหรับใครที่อยู่ตัวคนเดียว ใครที่อยู่หอพักคนเดียวแล้วไม่สบายนะคะ แล้วต้องการสั่งยาหรือว่าลุกไปซื้อยาไม่ไหวนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นแอปร้านยากรุงเทพนะคะ ก่อนอื่นเลยให้เราเข้ามาโหลดตัวแอปก่อนนะคะ นี่ search เลยค่ะ ร้านยากรุงเทพอันนี้นะคะ ซึ่งเราเนี่ยโหลดติดไว้แล้วนะ แล้วก็ลองสั่งมาใช้แล้วปรากฏว่าดีมากเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เป็นแอปตัวนี้นะคะ วิธีการใช้งานก็ใช้งานมากง่ายมากๆเลยนะคะ เราสามารถทักไปคุยกับเภสัชได้เลย สาขาที่ใกล้บ้านใกล้ที่สุดสามารถสั่งยาได้ ปรึกษาอาการได้ยิ่งสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ ต้องมีติดไว้นะคะ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เราก็ล็อกอินกรอกประวัติส่วนตัวทั้งหมดเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยแอปตัวนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้ให้เรากดซื้อยาตามใจฉันได้นะคะ คือเราจะซื้อยาได้ก็ต่อเมื่อเราต้องคุยกับเภสัช ซึ่งมันดีมากๆเลยนะคะ มีเบอร์โทรติดต่อได้ และก็ยังสามารถโทรปรึกษาอาการได้ว่าเราเป็นแบบนี้แบบนี้ต้องทานยาตัวไหน หลังจากนั้นเราก็กดที่ปรึกษาเภสัชตรงนี้ได้เลยนะคะ ต้องการคำปรึกษาใช่ไหมให้กดใช่นะคะ แต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นขอขอไม่ไม่คุยแล้วกันนะคะ แล้วรอสักพักนึงค่ะ จะมีเภสัชเข้ามาคุยกับเรา เราก็แจ้งอาการไปได้เลย หลังจากนั้นเขาก็จะหยิบยาใส่ตะกร้าให้เราคนสั่งเป็นคนสั่งออเดอร์ให้เราทั้งหมดนะคะ และหลังจากนั้นของมาส่งเราประมาณไม่เกินสี่ชั่วโมง ซึ่งในแอปเขียนว่าไม่เกินสี่ชั่วโมงใช่ไหมคะ ได้รับประมาณไม่เกินหนึ่งชั่วโมงอะค่ะ ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเลย ก็คือได้รับเร็วมากๆเลยค่ะทุกคน คือแนะนำเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะซื้อยาแต่ว่าไม่อยากออกไปร้านขายยานี่แนะนำเลยนะคะ